นี่หนูมาทำอะไรกันครับเนี่ย
มาร้องเพลงค่ะ
มาร้องเพลงค่ะ
ร้องเพลงอะไรบ้างล่ะ
ร้องเพลง
เพลง ดอกไม้กลางทะเลทราย
ดอกดาว
ดาว
เออ
เรืองแล้วก็ให้ครูรักเด็กให้เด็กรักครู
เรือง แล้วก็ ค่ะเด็กรักครูค่ะ
ทีนี้ลุงจะถามว่าไอ้เพลงดอกไม้กลางทะเลทรายมันพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไร
เกี่ยวกับเรื่องให้ครูรักเด็กให้เด็กรักครูแล้วก็
รักเด็กให้เด็กรักครูค่ะ
เออ
ให้แบบให้ครูให้ความอบอุ่นกับเด็กๆอะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหรอ
ใช่
แล้วร้องแล้วรู้สึกไงบ้าง
มีความสุขค่ะ
มีความสุขมากค่ะ
ฮะ
มีความสุขค่ะ
มีความสุขเพราะอะไร
ความสุข ใช่ค่ะเพราะว่ามาร้องให้ คุณครูที่เรารักค่ะ
ทำให้พวกเราอยากเรียนกับคุณครูมากขึ้นค่ะ
ไม่กลัวคุณครูกล้าสอบถามคุณครูเรื่องแต่ละเรื่องค่ะ
โอ
แล้วก็รักคุณครูด้วย
้
ชอบตอนชูหัวใจให้คุณครู
อ๋อชอบตนหัวใจลองทำท่าที่ทำไงชูยังไง
คิด เริ่มต้นจากคิด เรียนรู้สืบค้นหาที่มา ให้รู้ชัดในความหมาย ทำไม จึงให้ครูรักเด็ก ทำไมให้ครูรักเด็กให้เด็กรักครู ลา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  คิด เริ่มต้นจากคิด เรียนรู้สืบค้นหาที่มาให้รู้ชัดในความหมายทำไม จึงให้ครูรักเด็กทำไมให้ครูรักเด็กให้เด็กรักครู ไม่มีอ้อมแขนไว้คอยโอบไหล่ไม่มีมือจูงมือให้กอบกุมอุ่นใจ ไม่มีคุณพ่อไม่มีคุณแม่ข้างกาย หนูอยู่กับคุณยาย มีครูเจอครูอยู่ทุกๆวัน ทั้งวันคุณครูสอนสั่งตั้งใจ จงทำที่ครูสั่งไว้ไวๆคุณครูต้องรีบส่งผลงาน เด่นเหมือนดอกไม้ ท่ามกลางทะเลทราย ความรักอยู่ไหน รินรถใจหนูที พ่อแอยู่ไหน พ่อแม่รีบไปหาเงิน คุณครูอยู่ไหน เติมเต็มความรักให้หนูที ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  คิด เริ่มต้นจากคิด เรียนรู้สืบค้นหาที่มาให้รู้ชัดในความหมาย ทำไม ทำไม จึงให้ครูรักเด็ก ทำไมให้ครูรักเด็กให้เด็กรักครู